วิธีสังเกตคนที่มีความสุขและมีทัศนคติที่ดี หนึ่ง เขาจะไม่อยากรู้เรื่องของคนอื่น หากสิ่งนั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา สอง เขาจะไม่ใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น เพราะเขาไม่ต้องการให้คำพูดของตัวเองไปลดคุณค่าในตัวของใคร สาม เขาจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะเขามองเห็นคุณค่าในตัวของเขาเอง สี่ เขาจะไม่เสียเวลากับเรื่องดราม่าของคนอื่น เพราะเขารู้ว่าเวลาในชีวิตนั้นสำคัญ และมันไม่ควรหมดไปกับเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ห้า เขาจะมีความสุขง่ายๆ กับเรื่องเล็กๆ ได้ด้วยตัวเอง เพราะเขาไม่ได้เอาความสุขในชีวิตไปฝากไว้กับใคร หรือสิ่งของชิ้นใด หก เขาจะไม่ควบคุมหรือบงการชีวิตของใคร เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมชีวิตใครได้ นอกจากชีวิตของตัวเอง เจ็ด เขาจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนที่อยู่รอบตัว มีรอยยิ้มและมีความสุข เพราะเขาเองก็มีความสุขเช่นกัน ที่เห็นรอยยิ้มของผู้อื่น